ศาสตร์มูคู่สติสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในส่วนของคำพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ตามที่บีบี้เคยรับปากเอาไว้ว่าจะพยายามออกคำพยากรณ์ในรอบของเดือนธันวาคมให้เร็วขึ้นมาหน่อยนะ <laughs> วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับ background ที่ยังรกๆเหมือนเดิม <laughs> นะคะอ่ะเอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่านะ เราจับฉลากกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราศีแรกที่จะได้รับคำพยากรณ์ก่อนใครเพื่อนเลยในเดือนธันวาคมนะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นจังหวะของเขาจริงๆนะ เพราะว่าเดือนก็ธันวา ฉะนั้นเนี่ยไปตกเป็นในส่วนของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ บรรยากาศไพ่นะคะ หน้าตาไพ่ที่ออกมาในรอบของเดือนธันวาคมเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ เอาเรื่องการงานกันก่อนเนาะ ภาพรวมนะคะของชาวราศีธนูในรอบของเดือนธันวาคมส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมันมีความโดดเด่นนะคะแต่มันเป็นความโดดเด่นที่แฝงไปด้วยบรรยากาศที่บางทีก็ชวนให้คุณรู้สึกอึดอัดใจเหมือนกัน มันจะเป็นฟีลประมาณนี้ค่ะ คือในเรื่องของงานเนี่ยคุณเป็นอะไรที่ถูกจับจ้องนะคะ เป็นอะไรที่เป็นที่รู้จัก เป็นอะไรที่ทำผลงานออกมาดีนะคะ ใช้คำนี้ดีกว่า แล้วมันก็ทำให้คนหลายๆคนรู้สึกวางใจ รู้สึกชื่นชม ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ บรรยากาศการทำงานในรอบของเดือนธันวาคมเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นบางอย่างในเรื่องของงานที่เราเด่นน่ะ เราเก่งน่ะนะคะ ทีนี้ในความเด่นและความเก่งของเราที่มีตรงเนี้ย มันอาจจะมีใครบางคนนะคะ พยายามที่จะผลักดันให้เราเนี่ยไปทำหรือรับหน้าที่หรือรับผิดชอบในบางสิ่งบางอย่าง ที่เรามีความรู้สึกว่าเอาจริงๆไม่ได้อยากทำเลยนะ แต่ว่าสถานการณ์มันบังคับนะคะ หรืออาจจะเป็นด้วยบุคคลที่มีอิทธิพลกับการทำงานของคุณนะคะ แล้วมีการสั่งนะคะ มีการชี้ มีการระบุว่าจะต้องเป็นคุณนะ ที่ต้องไปทำในสิ่งนั้นนะคะ ซึ่งบางท่านเองบอกว่าอยากอยู่ในโซนการทำงานของตัวเองที่ไม่ได้อยากชิงดีชิงเด่นกับใคร หรือบางคนเองอาจจะมีความรู้สึกว่าก็อยากทำงานในที่ของตัวเองอะนะ แต่ว่าเราทำงานเก่งอะเรารู้ว่าเราเก่งจริง แต่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากไปอวดอ้างสรรพคุณอะไรใดๆ เพื่อให้เป็นที่หมั่นไส้ <laughs> หรือเป็นที่จับจ้องมากกว่านี้ อ่ะ ใช้คำนี้ก็แล้วกัน แต่สถานการณ์ที่ดูจากไพ่ที่มันปรากฏเนี่ยนะคะ มันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยที่ในรอบของเดือนธันวาคมนี้เองอ่ะ คุณอาจจะต้อง เอ่อ ไปเผชิญสถานการณ์ที่เป็นลักษณะของการหนึ่ง การออกไปยืนท่ามกลางผู้คนสาธารณชนเยอะๆนะคะ หรือบางทีเนี่ย จากที่เก็บเนื้อเก็บตัวมานานนะคะ มันจะมีการขอให้ออกไปยืนเป็นอะไรที่เป็นจุดเด่น เป็นอะไรที่เป็นไฮไลท์ แล้วคุณต้องอยู่ในตำแหน่งนั้น คุณต้องอยู่ในจุดนั้นนะคะ เป็นซูเปอร์สตาร์ย่อมๆก็ว่าได้นะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าโดยไพ่ที่มันปรากฏมันปรากฏมาในแนวนี้จริงๆนะคะ นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดใช้คำนี้ละกัน ถ้าเกิดว่าการทำงานอะไรของคุณเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่แบบ นายสั่ง หัวหน้าหรือบรรยากาศมันพาไปอะว่าแบบเอ้ยคุณต้องคุณต้องแสดงออกบางอย่างแล้วอะคุณต้องโชว์ฝีมือคุณต้องทำอะไรให้เป็นที่ประจักษ์ต่อหน้าคนเยอะๆหรือ เขาบอกว่าเออคุณต้องทำในสิ่งนี้นะซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากเด่นอยากเป็นอะไรที่อยู่ในที่ของตัวเอง นะ ให้ถือซะว่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ the show must go on ให้แสดงมันไปค่ะนะคะคือชีวิตมันก็แค่นี้แหละนะถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่คุณต้องเป็นพระเอกเป็นนางเอกในเรื่องของงานน่ะเป็นตัวเอกในเรื่องของงานน่ะนะคะคิดซะในมุมบวกแล้วกันว่าเออถือซะว่ามันเป็นจังหวะที่ที่ได้พิสูจน์ฝีมือตัวเองให้คนอื่นที่แบบยังไม่รู้ได้รู้ว่าเออคุณดีคุณเก่งคุณเจ๋งในด้านไหนนะคะต้องบอกอย่างนี้เนาะเพราะว่าถ้าเราดูด้วยลักษณะของการขึ้นของไพ่แล้วเราจะมองว่าแบบเอ้ยมันมีแต่เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลอย่างเดียวบี้มองว่ามันไม่แฟร์นะในความรู้สึกนะก็มองว่าเออเรามองแล้วเราตีโจทย์ตรงเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตเราดีกว่าถ้าในเมื่อมันจะมีใครมาฟอร์สให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าในสิ่งนั้นมันทำให้คุณดังเปรี้ยงขึ้นมามันทำให้คุณเป็นคนมีคนรู้จักคุณมากกว่าเดิมอีกนะคะให้คุณมองในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นและเป็นด้านบวกกับตัวเองไปซะนะมันจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเออทำไมต้องมาบังคับให้ทำด้วยไม่ได้อยากทำเลยนะบางทีชีวิตมันก็มีอะไรมาทดสอบเรานะคะอันนี้ในเรื่องของการงานเนาะทีนี้การเงินเป็นยังไงนะคะส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะชาวราศีธนูเอง มีความรู้สึกว่ามีคนจับจ้องนะคะการใช้เงินของคุณอยู่เหมือนกันนะ <laughs> นะคะมี มันมีอย่างนี้นะเกณฑ์มันออกมาลักษณะอย่างนี้คือการเงินเนี่ยโดยรวมบีบี้มองว่ามันยังโอเคดีนะคะเพียงแต่ว่า เดือนเนี้ย มันจะมีเกณฑ์บางอย่างเช่นคุณมีความรู้สึกว่าถูกขัด ถูกขัดในเรื่องของการเงินคำว่าถูกขัดในเรื่องของการเงินเช่นอะไรเช่นคุณบางทีคุณมีความตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คนที่เขารักคุณอาจจะเป็นคู่รักคุณก็ได้คนรักของคุณก็ได้นะคะหรือว่าเอ่อพ่อแม่เราอย่างเงี้ยนะคนที่เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณมากๆอ่ะเขาก็จะมีการเหมือนกับ ท้วงติงคุณเขาก็จะมีการเหมือนกับว่าแบบ สะกิดคุณอะว่าแบบเอาจริงเหรอคิดให้ดีนะเอาอย่างนี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นฟีลประมาณอย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า ก็อยากแค่อยากทำอะทำไมอะทำไม่ได้เหรอปล่อยให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำหน่อย มันจะเป็นฟีลความรู้สึกของชาวราศีธนูนะที่รู้สึกว่าแบบ ฉันก็แค่อยากทำอะฉันมีความสุขอะฉันมีความพร้อมและฉันคิดว่าฉันทำได้ <laughs> นะคะทำไมต้องเบรกฉันด้วยนะมันเป็นฟีลประมาณอย่างนี้นะซึ่งถามว่าในแง่ดีของมันก็คือมีคนเป็นห่วงคุณนะคะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินตรงนี้นะคะอาจจะมีคนพยายามแบบเบรกคุณอ้อมๆอ่ะเขาไม่เบรกด้วยการที่แบบสั่งคุณเพราะเขารู้ว่า ปัจจัยเรื่องของเงินเนี่ยมันเป็นของคุณเนาะฉะนั้นเนี่ยเขาคงจะไม่มานั่งแบบบอกคุณว่าห้ามห้ามห้ามอะไรเงี้ยจะไม่ใช่แบบนั้นแต่จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เหมือนโยนหินถามทางอะเหมือนประมาณแบบถามแล้วก็แบบว่าเฮ้ยคิดให้ดีนะเอางี้จริงดิจะแบบนั้นจริงเหรอเธอจะใช้เรื่องนี้จริงๆอะอะไรอย่างเงี้ยเออเธอหยุดก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นฟีลเหมือนอย่างเงี้ยมากกว่านะเดือนนี้ความโดดเด่นอีกอย่างนึงคือชาวราศีธนูจะได้ใช้เงินไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะต้องบอกแบบนี้ถ้าคุณอยู่ใน ฐานะของคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะมีมีวัยวุฒิสูงกว่าเนี่ยก็หมายความว่ามันมีโอกาสในรอบของเดือนธันวาคมเนี้ยที่คุณจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับลูกเด็กเล็กแดงอ่ะหลานหรือว่าหรือว่าเด็กเด็กๆเลยอ่ะที่คุณมีความรู้สึกว่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะประมาณอย่างเงี้ยแหละได้ใช้ไปกับคนในกลุ่มนี้นะคะในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นชาวราศีธนูและเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อวัยเราเด็กกว่าวัยเราอ่อนลงมากว่าเนี่ยนะคะก็มีโอกาสอีกเหมือนกันที่แบบมีโอกาสที่จะได้ ความเมตตาความเอ็นดูในเรื่องของการเงินที่จะมาจากคนที่มีอายุมากกว่าเราแต่รักเราเออคุณคุณพอจะพอจะนึกออกเนาะคืออายุเขามากกว่าเราด้วยแต่เขาก็รักเราด้วยนะคะเขาก็เลยจะค่อนข้างเอ็นดูเรานิดนึงในเรื่องของการเงินนะบางคนก็จะได้ในเรื่องของ โชคเล็กๆน้อยๆมาที่มาจากการสนับสนุนส่งเสริมนะคะจากคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะโอเคทีนี้ ความรักและความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ ดูแล้วเนี่ยไพ่ไพ่การงานเนี่ยคือคุณเด่นอยู่แล้วนะต้องบอกอย่างนี้นะพอมาดูใน energy ไพ่ของความรักและความสัมพันธ์เนี่ย บิ๊กก็ต้องบอกคุณตรงๆว่า ทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะขออนุญาต รวมให้เลยก็แล้วกันนะคะในเซตนี้นะคะบอกว่า มันจะมีการจดจ้องนะสำหรับคนโสดอะอย่างเงี้ยเคาะให้นิดนึงสำหรับคนโสดเนี่ยนะ ถ้ามันมีใครมาตามชอบคุณอยู่หรือคุณจับสัญญาณได้ว่าคนคนนี้เริ่มมีท่าที มีปฏิกิริยาบางอย่างกับคุณ สนอกสนใจคุณมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เดือนเนี้ย นะคะถ้าเกิดมันต่อเนื่องมานะถ้าเกิดว่ามีมาจากเดือนที่แล้วหรือบางคนเพิ่งเจอในเดือนนี้เพิ่งจับสังเกตได้ว่าเอ้ยตาคนเนี้ยหรือแบบน้องคนเนี้ยที่มาคุยกับเราอะทำไมดูท่าทางสนอกสนใจเราเป็นพิเศษเลยถ้าเกิดคุณจับสัญญาณตรงนี้ได้นะคะให้คุณพึงรู้ไว้เลยว่า เขาจะยังสอดส่องความเคลื่อนไหวของคุณ ในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนะคะคือเขาต้องการ make sure อะไรบางอย่างทำให้แน่ใจบางอย่างว่า คุณไม่ได้มีคนอื่นใช่ไหมคุณโสดจริงอย่างที่คุณพูดหรือเปล่า หรือ ที่คุณบอกว่าคุณว่างอ่ะคุณว่างแบบ ชั่วคราว <laughs> หรือคุณว่างถาวร <laughs> อารมณ์นี้เลยเหมือนอยากรู้ว่าแบบเอ้ยว่างจริงอ่ะคือแบบนัดกินข้าวเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ป่ะไม่ใช่แบบว่างแค่แบบหกโมงถึงทุ่มนึง <laughs> แล้วที่เหลือไม่ว่างอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นฟีลประมาณนี้นะคะ มีคนอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวคุณเขาจะค่อนข้างสอดส่องแล้วก็พยายาม สปายพยายามที่จะหาข้อมูลทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะมีการเขาเรียกอะไรเพื่อที่จะบอกได้อะว่าเฮ้ย คนที่เขากำลังสนใจอยู่ในเวลาเนี่ยซึ่งหมายถึงตัวคุณนะนะที่เป็นชาวราศีธนูเนี่ย คุณว่างจริงไหม คุณโอเคจริงไหม คุณอะไรจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะ มันมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเขาแบบอยากรู้อะเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ ในขณะเดียวกันคนมีคู่นะ บรรยากาศของไพ่ที่มันขึ้นเนี่ย มันสะท้อนถึงการมีความรู้สึกว่า เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะเด่น นะคะ ตัวคุณเองอะเป็นอะไรที่โดดเด่น ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณ จะต้องห่างจากเขา ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของงาน หรือภาระรับผิดชอบอะไรส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะเขาจะยังมีความรู้สึกว่าเป็นกังวลว่าความเด่นความ ความสวยหล่อเท่ smart ใดๆที่ชาวราศีธนูเป็นอยู่เนี่ย คู่ของเขาซึ่งเป็นชาวราศีธนูเป็นเนี่ย มันจะไปกระแทกตาใครหรือเปล่า แล้วมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ตัวของคู่ของเขาที่เป็นชาวราศีธนูเองอ่ะ อาจจะมีคนอื่นที่สนใจอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วพยายามจะเข้ามาตีสนิทกับคุณนะคะ มันจะเป็น feel ประมาณอย่างนี้ บี้ไม่ได้มองในเชิงของลักษณะของการหึงหวง แต่บี้มองในการปรากฏของไพ่ว่า เขาแค่รู้สึกว่าแบบ อยากรู้อะใช้คำนี้ดีกว่าว่าแบบว่า เออ คุณไปทำงานจริงๆคนเดียวจริงใช่ไหม คุณไปทำงานที่คุณบอกว่าคุณไปทำงาน คุณไม่ได้แบบไปเจอใครใช่ปะ แล้วคนที่คุณต้องไปทำงานร่วมด้วยอะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานจริงๆใช่ไหม ไม่ได้แบบมี something ที่มันอะไรมากกว่านั้นนะคุณนึกออกไหมคะ มันเป็น feel ประมาณเหมือนเขาอยากมั่นใจอะไรบางอย่างว่าแบบ เออ แฟนเขาซึ่งเป็นชาวราศีธนูเนี่ยคือ ก็แค่ไปทำงาน หรือก็แค่เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนบุคลิกดี เป็นคนแบบอัธยาศัยไมตรีดี แล้วไม่ได้มีใครคิดจะแบบมาอะไรกับเขามากไปกว่าการเป็นเพื่อนร่วมงานกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้น อย่างหนึ่งที่มันจะเห็นก็คือมีการสอดส่อง มีการพยายาม spy มีการพยายามสอดแนมนะคะ เพื่อให้รู้ถึงความเคลื่อนไหวว่าอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อ่ะนะทีนี้ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ เดือนนี้อยากให้คุณระมัดระวังภาวะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เช่น อาการวูบนะคะ อาการวูบที่มาจากภาวะแบบบางทีอากาศร้อนเกินไป แล้วคุณมีความรู้สึกว่าแบบเออคุณร่างกายคุณปรับตัวไม่ทันแล้วมันวูบลงมาเลยนะคะ อันนี้อย่างหนึ่งเนาะสอง นะคะ ใครก็ตามที่มีในเรื่องราวของภาวะเรื้อรังที่เกี่ยวกับการรักษาตัวเองอยู่ แล้วโรคนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของความดันโลหิต โรคนั้นเกี่ยวข้องกับภาวะการทำงานของระบบหัวใจในร่างกายนะคะ เป็นจุดที่ยังอยากให้คุณโฟกัส ใส่ใจเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตในรอบของเดือนธันวาคมนี้กันไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีธนูค่ะบีบี้เข้าใจว่าครบแล้วสำหรับการพยากรณ์องค์รวมให้กับคุณ ในรอบของเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่ด้านไหนก็ด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักและสุขภาพนะคะ ย้ำเสมอการเปิดไพ่ของเราเป็นการเปิดไพ่แบบองค์รวม ฉะนั้นแล้วเลือกรับเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณจริงๆไปใช้นะคะ เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ตามรายการของเราตามคอนเซ็ปต์ที่บีบี้ตั้งใจทำรายการของเราที่ชื่อว่าศาสตร์มูคู่สตินะคะ ให้ทุกอย่างมันดำเนินไปบนวิถีของมัน แต่เพียงแค่ว่าคุณรู้บางอย่างคุณก็ไปเตรียมรับมือเอานะคะ โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ ราศีต่อไป <laughs> ที่จะได้รับคำพยากรณ์นะคะ ของเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วมาเจอกันในรอบของคำพยากรณ์ ซึ่งตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำเป็นรายปีนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะทำองค์รวมมาให้ก่อน ก็จะเป็นการเปิดทาโร่ให้นะคะ ใครที่เป็นแฟนรายการอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางไหนก็ตาม ไปรอตาม หรือว่ากดติดตามกันได้ ใครเพิ่งฟังครั้งแรกกดติดตามเอาไว้ได้ แล้วมารอฟังคำพยากรณ์องค์รวมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ